มาเจอกันอีกแล้วครับกับคอนเทนต์เดินซื้อคอมประกอบนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่เซียร์รังสิตเช่นเคย ตอนนี้ ซี พี ยู AMD เขามีเปิดตัวมาใหม่กับตัว AMD อะไรนะ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย ราคาถูกมากผมไปลองเช็คราคาเปิดตัวมาแล้ว มันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ผมก็เลยกะว่าวันนี้เราจะมาซื้อคอมในงบประมาณ สองหมื่น บาทกันนะครับ ซึ่งของที่ผมจะซื้อในวันนี้เนี่ยก็จะมีของที่เป็นแบบว่าสั่งซื้อที่หน้าร้านด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกสั่งซื้อออนไลน์อย่างพวกแรมอะไรต่างๆ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าสเปควันนี้งบวันนี้เนี่ยเราจะสั่งซื้อได้จริงไหม แล้วจะสำเร็จไหม หรือว่าต้องเกิน สองหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ แต่ผมบอกก่อนนะ วันนี้เราจะไม่ได้เน้นถูกโอเวอร์ เราจะเน้นแบบว่าเพื่อนๆซื้อตามเอาไปใช้งานได้ ไปดูกันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมา นี่เดือนอะไรวะ January February March อ้าว หมดเขตไปแล้วนี่หว่า มีงาน อาร์ ซี Diff หมดเขตไปแล้ว ก็อย่างแรกเลยนะครับ ชิ้นนี้วันนี้ผมจะมาตามหาก่อนเลยคือ ซี พี ยู คือไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละร้านเนี่ยของเข้ามาหรือยังนะครับ เนื่องจากวันที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นของที่แบบเพิ่งลงเพิ่งเข้าสต็อกกันมาเลย เดี๋ยวเราจะไปลองไล่ถามแต่ละร้านดูว่ามีของไหม แล้วเดี๋ยวส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหากันใหม่นะครับ ไปหากันก่อนดีกว่า ไป ไปลองหา ซี พี ยู กันดีกว่าครับ ห้าพันห้าร้อย มายังอะพี่
ห้าพันห้า
ซี พี ยู
สี่
ใช่ครับพี่ สวัสดีครับ
ทำไมผอมลงอ่ะ ดูเหมือนผอมลง
โอ้ยเหมือนเรารู้จังหวะพอดีแล้วครับ เพิ่งเอา ซี พี ยู มาลง
อันนี้พี่เอ serial มัน
อันนี้จะเป็น ซี พี ยู รหัสสี่พันหนึ่ง
นี่นี่นี่ใช่ค่ะต้องพิมพ์เก้า
นี่ใครอยากได้พวกรหัส สี่พันหนึ่ง
เก้าแอลซี
ก็จะมี นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาตามหา ซี พี ยู ห้าพันห้าร้อย กัน เดี๋ยวไปลองดูว่าที่ไหนมีนะครับ อ่ะ งั้นผมชี้เป้าสำหรับใครที่แบบว่าอยากประกอบคอมแบบสายประหยัดเลยนะครับ สี่พันหนึ่ง กับ สี่พันห้าร้อย ที่ Autonet มี ส่วน ห้าพันห้าร้อย น่าจะอีกประมาณ ห้า วันน่าจะของมาแล้วมั้ง คลิป on air ก็น่าจะมาแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับไปก็ตอนนี้นะครับผมลองหาที่ Autonet ซี พี ยู เขาก็มีมาลงใหม่แล้ว มันเป็น ซี พี ยู รหัสใหม่ใช่ไหมที่เปิดตัว สี่พันหนึ่ง กับ สี่พันสามร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย ผมจำไม่ได้ Autonet ของเพิ่งลงเลย แต่รหัสวันนี้ที่เราจะตามหากันเนี่ยจะเป็นตัว Ryzen ห้าพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งไม่มี เดี๋ยวไปลองดูร้านอื่นกันต่อว่า วันนี้จะมีของไหม สวัสดีครับ ถามนิดนึงพี่ตัว Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ของมายังเอ่ย ได้ครับ ต้องบอกก่อนมันเป็น ซี พี ยู รหัสใหม่เลยของเพิ่งลงนะครับ ยังไม่มี ขอบคุณครับ ไปร้านนี้ยังไม่มี เดี๋ยวเราไปหากันต่อว่า ร้านไหนจะมีของกันครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูอีกร้านหนึ่งร้าน Next Step Reborn ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับป่ะ ครับสวัสดีครับ
ครับ
มี ซี พี ยู ห้าพันห้าร้อย มายังอ่ะ
มาแล้ว
เอามีของแล้วครับ
ใช่ครับ Ryzen ห้าพันห้า
เท่าไหร่เอ่ย เฮ้ยร้านนี้มีของ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ครับ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ครับผม
มีของเลยไหม
มีจะดูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้ครับ
เฮ้ยในที่สุดหาเจอแล้วจาก ซี พี ยู น่าจะของเพิ่งมาวันนี้เมื่อวานเลยนะครับเป็นตัว ห้าพันห้าร้อย ที่หาอยู่ราคาตามที่บอก ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
มีทั้งห้าพันห้าก็ห้าพันหกเลย
ห้าพันห้าร้อย กับ ห้าพันหกร้อย
ใช่แบบนี้
ห้าพันหกร้อย เท่าไหร่ครับ
ห้าพันหก
นี่เขามีครบสองรหัสเลยอันนี้ของมานานยังอะพี่
เพิ่งมา
เพิ่งมาเลยครับ
มาเหมือนกันนะ
มีครบเลยร้านนี้สองเบอร์
ห้าพันหกจะเป็นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้
ใช่
ห้าพันห้าร้อย ได้พี่งั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้อันหนึ่งแล้วเมนบอร์ดมีตัวไหนบ้าง เอ ห้าสองศูนย์
เอ ห้าสองศูนย์
เฮ้ยร้านนี้มีของเยอะเหมือนกันไม่เคยเดินมาเลยนะครับเขาจะตั้งอยู่ชั้นสองหน้าไหนนะอ๋อหน้าเสียดบุ๊ก
นี่ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ สองตัวเป็นเท่าไหร่พี่สองหนึ่งห้าศูนย์ เราก็จะบอกราคาที่ต่ำกว่า แปดพันหนึ่งนะครับ
จริงๆมันก็มีบอร์ดที่ถูกกว่านี้แหละแต่ว่าผมแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันได้แรมสี่ช่อง
อ๋อบอร์ดถูกกว่านี้มันเป็นตัวไหนครับ
ตัว S
ขอดูหน่อย อืมตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
พันห้าร้อยเก้าสิบคือสองตัวนี้มันต่างกันไงบ้างพี่
ก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยก็คือจะเป็นแค่
อ่ะผมขอวาง ครับ
อ่าแรมแค่สองช่องนะ
อ๋อ
แล้วก็ธรรมดา
ตัวนี้จะถูกหน่อย พันห้าร้อยเก้าสิบ แต่ได้แรมสองช่องก็คืออนาคตอัปเกรดไม่ได้ถ้าใช้ Dual แต่ตัวนี้
ใช่ ประมาณนั้น ใช่
จะได้เป็นสี่ Channel เลย
ใช่แล้วก็รองรับ Aura Sync อะไรพวกนี้
ก็อนาคตอัปเกรดได้
จะ Sync อาร์
ครับผม
จี บี ได้ถ้าเรามีชุดนงชุดน้ำอะไรพวกนี้ครับ
อ่าฮะโอเคงั้นวันนี้ผมเอาอย่างที่ผมบอกไปแล้วแต่ต้นคลิปว่าเราจะไม่เน้นราคาถูกสุดนะครับเราจะเน้นแบบว่าอัปเกรดไปต่อในอนาคตได้งั้นเดี๋ยวผมเอาสองตัวนี้เลย
ได้ครับ
ครับผม เรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์ทั้งหมด แปดพันหนึ่งร้อย นะครับใครที่แบบว่าหาบอร์ด เอ เอ็ม ดี ถูกๆเนี่ยอันนี้ผมแนะนำร้านนี้เหมือนกัน Next Step Reborn ชั้นสองนะครับจริงๆผมเดินผ่านร้านนี้บ่อยมากเลยแต่ไม่เคยถามเขาเลยนะครับก็ บอร์ด เอ ห้าสองศูนย์ ที่บอกเท่าไหร่นะพัน
พันห้าเก้าสิบถูกสุด
พันห้าร้อยเก้าสิบ ปกติเนี่ยที่ผมเจอมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้เริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ดีหน่อยอย่างเช่นตัวทับวันนี้ผมซื้อ สองพัน
หนึ่งร้อยห้าสิบ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมก็ ซี พี ยู แปลกๆมีมาแล้วเอออย่างนี้รหัส สี่พัน พี่ของมายัง
อ่าสี่พันยังไม่มา
สี่พัน ยังไม่มา
ใช่ครับ
มาแค่พวก ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย นะครับผม สี่พัน ก็ต้องลองเดินหาดูแล้วกันได้เดี๋ยวรอของเขาก่อนครับ
ใช่
อ่ะเรียบร้อยครับอันนี้ก็ราคาของวันนี้ที่เราซื้อสองชิ้น อ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมได้ตัว ซี พี ยู กับเมนบอร์ดมาแล้วแต่บอกก่อนนะครับว่าเราจะไม่ได้ซื้อที่นี้ที่เดียวแล้วนะครับเราจะไปหาหลายอย่างมากแน่นอนผมยังคงให้ใช้แรมตัวนี้อยู่นะครับเป็นแรมตัว Colorful นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบัส สามพันสองร้อย ราคาแค่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทเดี๋ยวผมขึ้นภาพเอาไว้ให้แล้วก็ลิงก์สั่งซื้อแล้วกันเป็นร้านของทางเดว่านะครับซึ่งแรมตัวนี้เป็นแรมที่บัสสูงแล้วก็ได้ราคาที่ถูกที่สุดเราจะซื้อทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับราคาก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับแล้วก็การ์ดจอผมไปเจอมานี่เดว่าอีกแล้วเจ้าเดิมราคาแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับมันจะเป็นตัว XFX RX หกพันห้าร้อย XT ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสั่งซื้อตัวนี้นะครับเป็นตัวแรมกับการ์ดจอและตอนนี้เราจะขาดอีกสามอย่างนะครับก็คือเคสนะครับ power supply แล้วก็ SSD นะครับซึ่งเคสเนี่ยเอาจริงๆแล้วแต่เพื่อนซื้อเลยก็ราคาผมตีไปที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับแล้วก็ SSD นะครับอันนี้ผมก็จะมีแนะนำตัว WD Green นะครับ มันจะราคาอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันแล้วก็จะมี power supply เซตเนี้ยผมยังคงแนะนำ Antec Atom นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณพันนิดๆเดี๋ยวผมมีของพวกนี้อยู่แล้วที่บ้านเดี๋ยวผมจะขึ้น list รายการให้ว่าผมซื้ออะไรเท่าไหร่บ้างนะครับในตรงนี้แล้วกันก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เรากลับบ้านไปสั่งของเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเซตนี้เราจะมีคอมอะไรบ้างแล้วก็ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับไปกันเลยครับ
ไปไหนมาพี่นพ
ไปซื้อ อะไรอะที่ลอกสิว
อะไรนะที่ลอกสิว
เออ ที่ลอกสิวเซียนพลังช้างนี่ ช่วงนี้หน้าร้อนเมษาเหงื่อออกเยอะสิวเยอะเอาไปลอกใช้ดีเคยใช้ป่ะ
ไม่เคย
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวให้ลองไป อือหือ อือหือกระจุยนี่บอกเลยใครที่แบบว่าหน้ามีสิว โอ้โหแนะนำจริงหลุดมาเพียบ The Original ดึงทุกตอกกระชากทุกรูโอ้โหแรงดึงสิวเซียนพลังช้างใครที่แบบว่าออกไปซื้อคอมนอกบ้านหรือออกไปเดินเล่นอะไรนอกบ้านช่วงนี้หน้าร้อนนะครับแล้วแบบสิวเยอะลองซื้อมาทาได้มีขายที่เซเว่นวัตสันหรือว่าร้านค้าอื่นๆตามร้านค้าทั่วไปสี่สิบเก้าบาทเองครับวันนี้แนะนำไปไปประกอบคอมต่อดีกว่าหน้าเกลี้ยงแล้วครับ มาเรามาประกอบคอมของเรากันดีกว่านะครับก็อันนี้คือของทั้งหมดในวันนี้ที่เราจะประกอบนะครับก็เป็นของที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าจะมีสั่งออนไลน์อะไรต่างๆก็เดี๋ยวผมขอทวน list ราคาทั้งหมดตัวนี้ก็จะเป็นตัว AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย นะครับผมได้มาในราคา ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ได้มาในราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับการ์ดจอตัวนี้นะครับได้มาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทอันนี้สั่งซื้อออนไลน์นะครับแล้วก็แรมตัวนี้กล่องละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเป็นตัว Colorful นะครับสองแถวเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทด้วยกันนะครับส่วน Power Supply รอบนี้ขึ้นราคานะครับอย่างที่บอกไปได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ตัว SSD จริงๆมันจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวที่ผมแนะนำมันจะเป็นตัว WD Green ตัวนี้แล้วกันอ่ะผมเสกขึ้นมาให้นะครับก็เป็น เอส เอ็น สามห้าศูนย์นะครับความจุ สี่ร้อยแปดสิบ กิกตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เคสอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันตัวนี้ผมซื้อมาที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า บาทดังนั้นราคาวันนี้รวมอยู่จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆก็ตีไป สองหมื่นสองพัน บาทแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะประกอบคอมทั้งเซ็ตเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับและเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูว่าเครื่องในงบ สองหมื่นสองพัน ที่วันนี้ผมทำเนี่ยเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับไปประกอบกันเลยครับ นี่เลยหน้าตาเมนบอร์ดนะครับตัว เอ ห้าสองศูนย์ TUF นะครับเป็นบอร์ด M นะครับก็หน้าตาได้ดูดี gaming ด้วยผมบอกแล้วอย่างที่บอกว่างบวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นประกอบถูกสุดเพราะถ้าสมมติวันนี้ผมจะเน้นประกอบถูกสุดจริงๆนะครับผมสามารถบีบให้เหลือประมาณ สองหมื่น บาทได้อยู่แต่ว่าวันนี้ผมขอแบบเน้นใช้งานแบบต่อยอดได้นะครับ ซี พี ยู นี่เดินตามหากี่ร้านเนี่ย สามสี่ ร้านนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ที่ผมไม่ได้กดถ่ายด้วยนะครับที่เข้าไปถามก็อันนี้ได้มาแล้ว ห้าพันห้าร้อย ซี พี ยู ซีรีส์ใหม่แรงน้องๆ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ หก core สิบสอง thread เหมือนกันเพียงแค่ว่าตัวกิกะเฮิรตซ์มันน้อยกว่าก็จับ overclock เอาอาจจะไปเล่นพวกบอร์ด บี ห้าห้าศูนย์ ก็ได้นะครับถ้าใครแบบว่าอยากจะ โอ ซี เนาะนี่เลยไปใส่ ซี พี ยู ครับ เรียบร้อย heatsink ในกล่องมีครบ ชเวบนี่มีซิลิโคนมาให้นะครับ ถอดขาเดิมเสร็จปุ๊บใส่ heatsink ใหม่เข้าไปหันโลโก้เข้ามาฝั่งนี้นะครับมันจะได้ไม่ติดแรมเนาะแล้วก็ทำการขันเข้าไปครับ ขันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาขันแนวทะแยงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ไปนะครับ แล้วก็ ไล่ที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองใหม่ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ ใส่สายไฟ นี่ประกอบไม่ยากนะครับเก็บสายให้ดีครับมันจะได้ดูสวยเวลาเราใช้งาน ต่อมาแรมครับนี่บัส สามพันสองร้อย แปดกิก เก้าร้อยแปดสิบ บาทคุ้มสุดแล้วเพียงแค่ว่าไม่มีไฟ อาร์ จี บี เซตนี้ผมบอกก่อนนะครับแทบจะไม่มีแสงไฟเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องสนเรื่องของไฟ อาร์ จี บี อะไรต่างๆแต่ก็ผมจะไปหนักในส่วนของตัวเคสแทนนะเพราะว่าเคสซึนามิตัวนี้พัดลมสามตัวเลยแล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี รอบด้านเราจะไปหนักไฟ อาร์ จี บี ที่เคสส่วนใครบอกว่าอยากจะเปลี่ยนเคสอยากจะหาเคสอื่นก็ลองดูได้นะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอยู่ในช่วง range ประมาณนี้ได้หมดเลยตามความชอบนะครับเพราะเมนบอร์ดเป็นไซส์ M อยู่แล้วสามารถใส่ได้ทุกเคสนะครับก็นี่เลยครับแรม แกะออกมา ใส่เข้าไปครับตามสล็อต ฮึบ ต่อมาครับติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู นะครับซึ่ง เอ็ม ดอท ทู วันนี้ที่ผมจะติดเนี่ยจะไม่ใช่ตัวที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าผมขอใช้ตัวที่ผมลง Windows อะไรต่างๆไว้แล้วตัวที่แนะนำก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู ดี Green นะครับสามห้าศูนย์ เอส เอ็น สามห้าศูนย์ ห้าร้อย สี่ร้อยแปดสิบ กิก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถูกมากหรือคุณจะไปลองเปลี่ยนหายี่ห้ออื่นได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้จำกัดครับ ก็ติดตั้งใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็หน้าตาเมนบอร์ดนี่ดูสวยงามเลยนะครับก็ถือว่าได้เป็นบอร์ด gaming ด้วยแล้วก็ไม่ได้เป็นเรียกว่าอะไรไม่มีไฟเลอะเทอะอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าด้วยงบที่มันจำกัดนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตั้ง Black ไอ โอ นะครับบอกก่อนเลยเครื่องนี้เดี๋ยว ประกอบเสร็จผมก็จะโพสต์ขายเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ไขข้อสงสัยว่าหลายๆคนถามว่าเอ๊ะพี่นพประกอบไปตั้งเยอะแยะเนี่ยเครื่องมันหายไปไหนหมดก็บางเครื่องก็ประกอบเสร็จก็ขายนะครับเครื่องนี้เดี๋ยวน่าจะมีลงโซเชียลไป อ่ะแกะเคสออกมาเรียบร้อยนะครับก็สายไฟพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรวบเอาไปไว้ทางด้านหลังให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของ Black ไอ โอ ก่อนเลยเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเรามักจะชอบลืมตอนประกอบนะครับก็หลายๆคนชอบทักผมมาพี่ลืมใส่ Black ไอ โอ หรือเปล่านู่นนี้หลายๆเครื่องที่ผมประกอบไปเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่แบบว่าประกอบเสร็จแล้วรื้อผมก็เลยจะไม่ใส่นะครับแต่ว่าอย่างเครื่องนี้ประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะปล่อยขายเลยนะครับก็ของใหม่ทุกชิ้นนี่ ใส่ power supply นี่ power supply วันนี้ผมยังคงยึดตัวเดิมอยู่นะครับ Antec Atom วี ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ใส่การ์ดจอเพียงพอเหรอ นี่วันนี้การ์ดจอพระเอกของเรานะครับ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ต้องบอกก่อนว่าด้านหลังกล่องเขามีเขียนเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ สีแดงๆเนี่ยว่า power supply requirement เนี่ยเขาขอขั้นต่ำที่ สี่ร้อย วัตต์เท่านั้น ดังนั้น power ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เพียงพออยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้คือเหลือๆแล้ว power supply ตัวนี้ผมก็แนะนำทุกคลิป เอาตรงๆนะ เขาไม่เคยสปอนเซอร์ผมเลยนะ ไอตัว power supply ตัวนี้ ซื้อใช้เองตลอด แต่ของมันดีก็ต้องบอกต่อจริงๆครับ เอางี้ดีกว่าง่ายๆเลย มีเพื่อนคนไหนดูคลิปรีวิวผมจนไปซื้อ power supply ตัวนี้ตามบ้างไหมแล้วใช้งานอยู่เนี่ย ใครยังใช้งานได้ดีแล้วยังปกติสุขอยู่ หรือว่าใครที่เคยใช้แล้วเคลมแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึง อยากจะรู้ feedback จริงๆสำหรับ power supply ที่โคตรถูก แต่ผมการันตีว่าโคตรดีครับ อ่าตอนนี้ติดตั้งเมนบอร์ดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสายฟงสายไฟผมก็พยายามเลาะเก็บต่างๆไว้เรียบร้อยนะครับก็อันนี้ใส่ แปด pin ของตัว ซี พี ยู เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเดินในส่วนของตัว ยี่สิบสี่ pin เมนบอร์ดนะครับพวกนี้ก็ไม่เดินอะไรยากมากมายครับใส่เข้าไปเลยเขามีรูมาให้เสียบติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับนี่ใส่เข้าไปครับ นะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ครบหนึ่งเส้นที่เหลือก็จะมีในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องการ์ดจอดูกันเลยดีกว่า หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที จริงๆราคาตลาดเนี่ยถ้าสมมุติดูตามในอ่าเซียนะครับมันจะอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง เก้าพัน ปลายๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมหาได้ถูกสุดก็คือ Shopee นะครับหรือว่าเพจเดว่าที่ผมบอกไปเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ เจ็ดพันเก้าร้อย ตีไป เจ็ดพันเก้าร้อย ก็ถูกกว่าหน้าช็อปประมาณ สองพัน พัน สองพัน แต่มันก็คนละยี่ห้อกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยบางคนแบบอยากได้พวกยี่ห้อ ASUS อยากได้ Gigabyte อะไรต่างๆก็เพิ่มงบขึ้นมาอีกประมาณ พัน สองพัน นะครับก็ได้เป็นการ์ดตัวนี้นี่ของใหม่กริปกริปนะครับผมก็เดี๋ยวเราเปิด backplate ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยดีกว่าครับมา ลองดูเกม FiveM ก่อนเลยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าคลิปนี้เราจะมาลอง test FiveM กันนะครับก็สามารถเล่นได้นี่ร้อยกว่าเฟรมนะครับอันนี้เป็นภาพแบบ Full เอช ดี นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติมาดูในส่วนของตัว Setting เนี่ยอันนี้ตั้งค่ากราฟิกเป็นแบบ Full Screen Full เอช ดี นะครับแล้วก็กราฟิก Quality เนี่ยโดยรวมจะอยู่ในระดับสูง Very High High นะครับแต่ถ้าถามว่าปรับสุดได้ไหมเครื่องนี้สามารถปรับสุดเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ปรับแบบค่อนข้างไปทางสูงเนี่ยยังได้หนึ่งร้อยแปดเฟรมเลยถ้าปรับสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมนะครับเนี่ยเล่นได้สบายโอ้โหนี่มันเสื้อโฮองโฮเอ็มมะเนี่ยอะไรอ่ะราชันหมัดยี่สิบวิน นี่ ลื่นดังนั้นใครที่แบบว่าอยากจะเป็นวัยรุ่น FiveM นะครับเครื่องนี้สบายอยู่แล้วนี่เซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะด้วยประมาณสามร้อยกว่าคนคนนะครับ Fast City ตอนนี้ที่ผมลองอยู่ก็อ่า ซี พี ยู รันอยู่แค่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองการ์ดจอรันเต็มที่นะครับการ์ดจอร้อน ห้าสิบเจ็ด องศา ซี พี ยู หกสิบหก องศา C เท่านั้นตามนี้ครับเล่นได้ชัวร์ๆลอง Call of Duty Warzone ครับ Full Screen Full เอช ดี นะครับปรับกราฟิก Quality สูงสุดทั้งหมดนะครับจะมีแค่ค่าตัวนี้ครับตัว Texture นะครับที่ผมปรับเป็น Very Low เพราะว่า แรมการ์ดตัวนี้มันแค่สี่กิกเนาะนอกนั้นเนี่ยปรับค่าสูงสุดทั้งหมดนะครับไม่ได้เปิด Ray นะครับก็ลองดูกันครับ Warzone ไป ร้อยเฟรมเจ็ดสิบเฟรมเออจริงๆสามารถเปิดรายละเอียด พวก Texture เพิ่มขึ้นได้ไหมก็สามารถเปิดได้นะครับก็เฟรมก็จะลดหลั่นลงไปนะครับแต่แค่นี้ก็ให้เห็นแล้วว่ามันเล่นได้นี่โอ้โหโดนยิง สบายนะครับเครื่องนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าแรงมากนะครับความเร็วนี่รันอยู่แค่ประมาณแบบ เท่าไหร่อ่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู use ดังนั้นเครื่องนี้คือแบบสามารถเล่นเกมบวก live stream ได้สบายๆเลยแหละ ยิงตายไหมยิงตายไหมยิงตายไหมนี่นี่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่ เฟรมพูดผิด ไปเล่นได้ชิลเลยไม่มีอาการ lag ไม่มีอาการสะดุดเลยใครที่แบบว่าเฮ้ยแล้วการ์ด เอ เอ็ม ดี มันดีเหรอพี่ตัวนี้มันเป็นอย่างไรก็ตามนี้ครับเห็นมาละเล่นได้ทุกเกมครับเดี๋ยวผมไปลองเกมต่อไปดีกว่าปะ ลอง พับ จี ครับ Full Screen Full เอช ดี Graphic Quality Ultra ครับนี่เครื่องละ สองหมื่นสองพัน ปรับสุดได้ frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ เฟรมครับแล้วก็แรมนี่คือเหลือๆมากเกมนี้ไม่ค่อยได้กินแรมสักเท่าไหร่ก็แปดกิกเพียงพอนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ใส่ไป สิบหก กิก ซี พี ยู รันอยู่แค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ จี พี ยู รันเต็มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ไม่มีอาการขวดๆอะไรตามที่เขาชอบว่ากันนะครับก็เดี๋ยวไปลองอีกเกมหนึ่งกับเกม Elden Ring นะครับที่หลายๆคนถามกันเข้ามาแล้วผมบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า Elden Ring จะเล่นได้หรือเปล่าไปดูกันปะ ลองเกม Elden Ring กันดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกเป็นแบบสูงสุด ตอนเล่นเกมมันดูไม่ได้นะครับ ก็เกมนี้เขาจะล็อกไว้ที่ หกสิบ เฟรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราปรับสูงสุดเอาไว้เนี่ยเวลาเล่นนะครับ อย่างมีฉากฝนตกอะไรต่างๆเนี่ย frame rate จะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด เฟรม สี่สิบ กว่าเฟรมนะ ถ้าสมมุติไม่มีฝนตกเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าเฟรมปลายๆนะครับ แต่ถ้าเราปรับไว้แค่ระดับสูงเนี่ย frame rate จะขึ้นสุดเลยครับ ก็คือ หกสิบ เฟรม ดังนั้นเครื่องนี้ถามว่า Elden Ring ที่แบบหลายๆคนฮิตกันเห็นว่าจะเล่นกันเนี่ยเล่นได้หรือเปล่า เล่นได้แน่นอนนะครับ เพราะนี่ขนาดปรับสูงสุด ดูดิ ฝนตกด้วยนะ ฝนตกมันจะกินสเปคกว่าปกตินะครับ ก็ยังได้แบบเฉียดๆหกสิบ เฟรมเลย ก็จะมีเฟรมแกว่งลงมาช่วง สี่สิบ กว่าๆด้วย ก็อาจจะลองปรับให้มันลดลงเหลือสักสูงก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ผมมองว่าสูงสุดก็เล่นได้ สี่สิบแปด เฟรมนี่ไม่ได้รู้สึกมันหน่วงหรือกระตุกแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวก็ไปฟันวัวซะหน่อย มหาลัยวัวชน อึช เอื้อ เอื้อ นี้เอฟเฟกต์ สบายนะครับ ตามนี้เลย เป็นไงบ้างครับกับคอมในงบ สองหมื่นสองพัน บาทที่ผมเดินไปซื้อคอมประกอบมาที่เซียร์รังสิตนะครับก็ต้องบอกนิดนึงละกันใจตอนแรกเนี่ยผมกะว่าเทปเนี้ยผมจะตั้งงบไว้ที่ไม่เกิน สองหมื่น นะครับแต่พอไปไปมาๆเนี่ยอุปกรณ์หลายอย่างราคาก็สูงกว่าที่คิดนะครับแล้วก็เครื่องนี้อย่างที่ผมบอกผมไม่อยากบีบให้งบมันต่ำจำกัดมากๆ เครื่องนี้เพื่อนๆสามารถซื้อแล้วก็ Copy สเปคเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ เพราะว่าอย่างเมนบอร์ดตัวนี้ก็ใส่ เอ็ม ดอท ทู เพิ่มได้อีก ใส่ในส่วนของตัว แรม เพิ่มได้อีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นเซ็ตที่ต่อยอดได้มากอีก หรือว่าใครแบบว่าอยากจะปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว แรม ให้เป็นไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนการ์ดจอถ้าสมมุติคุณบอกว่าชอบ สามศูนย์ห้าศูนย์ อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้นะครับแต่เซตนี้ผมบอกได้เลย ซี พี ยู เนี่ยคือคุ้มมาก ห้าพันห้าร้อย อ่ะคือราคาแค่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ผมมองว่าเป็น ซี พี ยู ที่ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะประกอบตอนนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รอบหน้าอยากให้ผมไปเดินซื้อคอมประกอบกี่บาทนะครับ เอางบเท่าไหร่ คอมเมนต์มาแล้วกันผมจะไล่ตั้งแต่ถูกยันแพงไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาผมเน้นตั้งแต่หมื่นกลางๆหมื่นปลายๆไปแล้วใช่ไหมรอบนี้ สองหมื่น ต้นๆ รอบหน้าอาจจะสักสองกลางหรือสองปลายหรือจะเอาเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ลาไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ